ไปหาอะไรกินตอนกลางวันดีกว่าค่ะทุกคน ไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราไปดูร้านป้าที่ ตลาดนัด NT1 นะ
นะของป้าแค่30
ต้องสั่งนะลูก
ใกล้เที่ยงแล้วป้าลดราคาทุกอย่างลดทีละ10 บาทเลยค่ะ
ป้าเนี่ยเท่าไหร่
30 2 อัน 50
พี่เอาไปอีกอันหนึ่งเอาไปอีกอันหนึ่ง
รวมอะไรได้รวม
เอาไปอีกอันหนึ่ง
นะ
เดี๋ยวหนูจ่ายพี่
ป้าเอาสองอัน
สองเหรอลูก
จ้า
ช้อนหยิบ สาม
อร่อยราคาถูกต้องมาที่ตลาดนัด NT1 นะคะทุกคน
กะเพราหมูสับทุกอย่าง35เลยลูก น้ำพริกกะปิมีนะลูก
กลางวันนี้เราได้ยำขนมจีบกับขนมจีบค่ะ ราคาถูกมากป้าลดราคาอีก10 บาทค่ะ อิ่มอร่อยง่ายๆที่ตลาดนัด NT1 นะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ